สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับเสี่ยเบิ้ล เสี่ยเบิ้ลครับ เพิ่นบอกว่า ขอจับเงินล้านอีกสักก้อนก่อนออกพรรษา ผมก็เลยถามว่า งวดที่แล้วถือเลขบ่ เพิ่นถือครับ เพิ่นถือเลขหกห้ากับห้าเก้า ไม่ได้ถูกเลขสามตัวหรอกถูกหกห้ากับห้าเก้า งวดนี้เพิ่นเลยบอกว่าขอถูกเลขจังๆ คือของปีที่แล้วนะเด้อนะ ปีที่แล้วครับเสี่ยเบิ้ลแกถูกเลขก่อนออกพรรษาครับได้จับเงินล้าน แล้วงวดนี้ครับเพิ่นบอกว่าเพิ่นขอจับเงินล้านอีกสักครั้งเด้อว่าซั่น เสี่ยเบิ้ลครับเพิ่นก็เป็นหมู่ผมเลยครับ ทักมาบอกเรื่องเล่าวความฝันให้ฟังแล้วก็ได้ เอาตุ่มบูชาครับเอาบูชาตุ่มไป เพื่อไป เสริมเพื่อที่ว่าเจ้าของจะได้จับเงินล้านอีกรอบนึง เพิ่นฝันครับ ล่าสุดนี่ฝัน ฝันมาจากผี จากสัมภเวสีน่ะ มาเขียนเลขให้ ตัวเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเลยครับ เลขที่ว่าสิบหกตุลาคมหกเจ็ดน่ะเพิ่นบอก เพิ่นบอกกับผมว่า เจ้าซื้อไว้เด้อว่าซั่น ตัวเดียวเม็ดเดียวคือข่อยล่ะ เลขที่ว่าเสี่ยเบิ้ลเนี่ยเพิ่นฝันครับ เพิ่นกะบ่มั่นใจดอก ว่าเป็นผีหรือเป็นสัมภเวสีหรือเป็นเจ้าที่ ก็คือไม่มั่นใจว่า เป็นเป็นผีใครสินะ แต่มั่นใจว่าเป็นเลขตัวเดียวเม็ดเดียวเนี่ย คือมั่นใจมากๆคือบอกว่า ขอให้ข่อยได้จับเงินล้านอีกรอบนึงเด้อว่าซั่น นี่คือคำพูดของเสี่ยเบิ้ล ผมขอถามนะว่าแล้วผีมาบอกเลขอยู่ไส มาบอกเลขเขียนให้หรือออกจากปาก หรือแบบใด เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย ช่วงนี้ครับ เพิ่นเป็นผู้รับเหมาเนาะเพิ่นว่าเพิ่นเนี่ย <coughs> ไปรับเหมาให้ กำลังจะรื้อบ้าน เพิ่นรับเหมาเฮ็ดบ้านนะครับ กำลังจะรื้อบ้านบ้านหลังนึงคือเป็นเป็นบ้านไม้เรือนไทยแหละ เก่าแหละประมาณสักสามสิบปีด้วยซ้ำแหละ แล้วก็ไปรื้อ แล้วก็กลับมาก็มาฝัน ว่าเจ้าของเนี่ยได้ไปรื้อ บ้านหลังนั้น แต่พยายามรื้อเท่าไหร่ มันรื้อบ่แล้ว มันรื้อบ่หมดจักเทื่อ รื้อจนเมื่อย มันก็ยังเป็นบ้านไม้เรือนไทยเหมือนเดิมอยู่ คือข่อยถือ ขอนออกไปแล้วก็ข่อยก็ไปตอกป๊อปป๊อปให้แผ่นไม้มันออกมา ตอกเสร็จปุ๊บฟังนี่ ออกตกลงมา ข่อยก็ไป ตอกป๊อปป๊อปอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งมันก็กลับมาเหมือนเดิม ตอกแผ่นนี้แผ่นนี้เข่าตอกแผ่นนั้นแผ่นนั้นเข่า แบบนี้อยู่ในความฝัน แกบอกว่าแกฝันเนี่ย จนขนคิงลุกเลยแหละ บ้านไม้นั้นคือมีจริงๆแล้วก็เป็นบ้านจริงๆแล้วก็ไปรื้อให้เขาจริงๆแล้วก็จะสร้างบ้านอ่าสร้างบ้านสร้างบ้านให้เขาจริงๆเพิ่นว่า ขออนุญาตบอกเลขที่บ้านเลย เลขที่บ้านเสี่ยเบิ้ลเพิ่นไปรื้อ คือเลขที่บ้านคือหก หกสาม หกหกสามนี่คือเลขที่บ้าน เวลาซื้อเลขเนี่ย เพิ่นซื้อเลขครับ อาจจะมองว่ามันหลายตัวเนาะแต่ว่าเพิ่นไปซื้อเลขเนี่ยเพิ่นก็อาจจะซื้อเลขกลับซ้ายกลับขวา เก้ามันหกมันสองตัว อาจจะเป็น หกหกสามเสร็จอาจจะเป็นเก้าเก้าสามหรือหกเก้าสาม ก็ได้เพิ่นว่า นี่คือคำพูดของเสี่ยเบิ้ล นะครับเนาะ หกหกสาม เก้าเก้าสาม หรือว่าอาจจะเป็นหกเก้าสาม หรือเก้าหกสามก็ได้นะครับ นี่คำพูด แต่ถ้าหากว่าไผมักนำก็ลองเบิ่งก็ได้แต่แกบอกว่า บ้านหลังนั้นคือ <coughs> ทุบจึงไดก็บ่ออกเอาค้อนตีจึงไดก็หลุดนะหลุดน่ะหลุดอยู่ ฝั่งหนึ่ง บัดพ่อไปตอกไปตีอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้มันกลับขึ้นมาเหมือนเดิม ในความฝัน ตีเท่าไหร่พังเท่าไหร่บ้านก็ยังไม่พัง มันแปลกมากๆแต่ว่าความจริงนี่คือข่อยกับผ้าทีมงาน ไปรื้อบ้านแล้วนั้นเรียบร้อยแล้วแต่จู่ๆกลับมาก็มาฝัน แต่บ้านเลขที่บ้านนั้นคือหกหกสามเพิ่นว่า แต่ว่าน่าจะไม่เกี่ยวกับคนเนาะน่าจะบ่เกี่ยวกับเจ้าของบ้านน่าจะบ่เกี่ยวกับคนอื่น น่าจะเกี่ยวกับบ้านล่ะคือเลขที่บ้านคือหกหกสาม หรือว่าบ้านจะมาบอกเลขบ่ เป็นบ้านไม้เรือนไทยครับ เห็นแต่เสี่ยเบิ้ลเพิ่นว่าอู้ โดนละเด้อยี่สิบ สามสิบปีด้วยซ้ำมั้ง แต่น่าจะมากกว่ายี่สิบนะเพราะว่า อ่าหลานชายเพิ่นน่ะ ก็ยี่สิบกว่าแล้วเพราะว่าบ้านนั้นน่ะก็คือ ก่อนหลานชายเพิ่นอีกเสี่ยเบิ้ลก็เลยว่าน่าจะประมาณสามสิบปีด้วยซ้ำอ่ะ หลังนั้นครับ นี่คือเรื่องจริงนะ เรื่องจริงคือบ้านผีสิงหรือเปล่า โอ้โหเด้ บ้านมาบอกเลขหรือเปล่าแต่เสี่ยเบิ้ลครับเพิ่นบอกว่าเลขตัวเดียวหางเดียวคือหกหกสาม ขอให้คอยได้จับเงินล้านก่อนออกพรรษาคือปีที่แล้วเนอะปีนี้ครับออกพรรษาวันที่สิบเจ็ด พอดีครับ เลขออกวันที่สิบหก วันที่สิบเจ็ดก็ได้จับเงินล้านขอให้จับเงินล้านเหมือนกับเสี่ยเบิ้ลครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ถือประมาณหนึ่ง ห้าเก้ากับหกห้าทั้งบนทั้งล่าง แต่ส่วนใหญ่ครับเสี่ยเบิ้ลเนี่ยคือมันจะเป็นเลขเลขบนมากกว่า แต่งวดนี้ก็เลยมั่นใจบ่มั่นใจกับฮู้ <coughs> เพิ่นบอกว่า ปีที่แล้วเนี่ยคือเพิ่นถือเลขสามตัวครับที่ว่าถูกเลขสามตัวได้เกือบล้านนะนะงวดนี้เพิ่นก็เลยอยากถูกเลขอีกรอบนึง ก็เลยบอกว่า ขอจับเงินล้าน ก่อนออกพรรษาเด้อเพิ่นว่า ก็เลยเล่าความฝันให้ผมฟังเพิ่นก็เอาตุ้มมงคลครับผมไปนี่คือรอบที่สองนะรอบที่สองแหละครับเพิ่นเอาไป เอาไปก็ ไปบูชาบูชาครับ เพิ่นก็เป็นคนที่ว่า รับเหมาเนาะซุ่มรับเหมานี่คือบางทีก็ต้องมีของขลังของมงคลไว้ไว้จักหน่อยครับไว้บูชาเพื่อสิได้มีงานเรื่อยๆเพิ่นนี่แปลกนะครับ แปลกมากรับงานนะครับปกติช่างนี่เขาจะรับงาน รับงานสองที่สามที่ในเวลาเดียวกัน แล้วเขาก็จะวิ่งซ้ายวิ่งขวาวิ่งหน้าวิ่งหลังสินะ แต่ว่าผู้เพิ่นนี่ครับนี่เสี่ยเบิ้ลนี่ผู้เพิ่นเนี่ย รับ รับแค่งานเดียว แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ว่าซั่น บ่แล่นซ้ายแล่นไหนนะครับคนอื่นเขารับ สร้างนี่สร้างแบบ สร้างประหยัดแห้ง ประหยัดลูกน้องแห้งครับบ่ให้ลูกน้องไปใส่เลยให้คุมงานอยู่หม่องเดียวจนแล้ว มีสร้างหลายๆคนเนาะที่ว่าเขารับงานแบบให้ลูกน้องทำตรงนี้เสร็จเทปูน สร้างตรงนี้อีกเฮ็ดหลังคาสร้างตรงนี้ครับอาจจะเทกำแพง นะครับเขาจะเฮ็ดประมาณนี้ครับแต่ว่าหมู่ผมครับ มันขี้คร้านไปหม่องอื่นมันครับมันก็เลยเฮ็ดแต่หม่องเดียวผมถามว่าคนนึงเขาเฮ็ดจังซั่น ก็คือบ่เฮ็ดคือเขาแน่ เพิ่นบอกว่าเพิ่นว่าโอ้ เฮ็ดเป็นงานเป็นงานไปเพิ่นว่า <laughs> อันนี้คือ ก็แล้วแต่บุคคลนะครับเนาะ คือก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยเบิ้ล เพื่อนผมเองครับที่ว่าเอาแนวทางความฝันครับมาเล่าให้ฟังก็ขอให้เพิ่นนะครับไปจับเงินล้านอีกเพิ่นว่าถ้าจับเงินล้านวันนี้เพิ่นที่ โอ้ยยังคักเลย ทั้งแนวทางความฝันครับเม็ดเดียวหางเดียวคือหกสาม แล้วก็ได้เช่าตุ้มมงคลไปคือรอบที่สองรอบที่สามแล้วให้เพื่อนแบบสมหวังครับให้สมปรารถนา งวดนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนครับ โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชมไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะได้รางวัลใหญ่ๆก็ได้นะครับเนาะขอบคุณทุกท่านครับผม